สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับนาฬิกา OMEGA Speedmaster ในรุ่น Day-Date ในรหัส Ref สามห้าสองหนึ่ง สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ในเครื่อง Caliber หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ OMEGA Speedmaster และนี่คือหนึ่งในนาฬิการุ่น iconic ของ OMEGA โดย Speedmaster ที่เป็นตำนาน และได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำภารกิจนะครับสำรวจดวงจันทร์ทั้ง หก ครั้ง และก็เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณในการบุกเบิกที่กล้าเสี่ยงของแบรนด์ได้อย่างน่าประทับใจนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าปัดสีขาวนะครับ พร้อมกับกระจกคริสตัล sapphire นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วน และก็มีมาตราส่วนที่หน้าปัดย่อย มีตัวนับวินาทีนะครับขนาดเล็กร่วมกับเข็มบอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนตัวบันทึกเวลา สามสิบ นาทีที่ตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกานะครับ ยังมีช่องสำหรับแสดงวันที่แล้วก็สัปดาห์และก็เดือนนะครับ และตัวบันทึกเวลา สิบสอง ชั่วโมงมาเติมเต็มหน้าปัดให้สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็มีเข็มบอกชั่วโมงนาทีและวินาทีสำหรับจับเวลาตรงกลางนะครับ รวมถึงระบุวันที่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เรือนนี้นั้นยังมีเข็มบอกวันที่แบบก้ามปูอีกด้วยนะฮะ จุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้คือกลไกจับเวลา Caliber หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง slash นะฮะของ OMEGA นะครับ มาดูขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้นะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ลูกค้าส่งมา service ล้างเครื่องปรับเทียบเวลาเปลี่ยนซีลยางกันน้ำเติมตัวเลขขอบ bezel insert นะครับที่เป็นขอบนอกตัวเรือนนะครับ เป็นขอบ bezel ตัวเรือนนะครับ ตัวเลขนั้นมีอาการสึกหรอแล้วก็หายไปบางจุดนะครับ เราจึงได้ทำการเติมตัวเลขจะเป็นหลักของ tachymeter นะครับที่อยู่รอบขอบหน้าปัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ ทั้งชุดฝาหลังแล้วก็ชุดเม็ดมะยมนะครับ รวมถึงทดสอบการกันน้ำใหม่นะครับ เป็นการกันน้ำว่าประสิทธิภาพนั้นสามารถกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนกับนาฬิกาใหม่อยู่หรือไม่นะครับ ถ้าหากทำไม่ได้ก็จะทำการยาแนวกันน้ำนะครับทำไมเราต้องทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่านาฬิกานั้นเมื่อใช้ไปนานๆนะครับ ชิ้นส่วนหรือว่าอะไรจะเกิดตามมดตรงจุดที่กันน้ำนะครับ ไม่ใช่นาฬิกาทุกเรือนจะสามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ ต่อให้มีซีลยางกันน้ำแต่ถ้าเกิดตามมดบางจุดนะครับ อาจจะทำให้มีอาการน้ำเข้าได้นะครับ เราจะต้องทำการ service โดยการนำเข้าเครื่องทดสอบการกันน้ำนาฬิกานะครับ เพื่อให้นาฬิกานั้นกลับมาใช้ได้อย่างปกติและสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED จะสามารถ service ให้กับท่านได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการ service นะครับ เราควรจะล้างเครื่องด้วยการถอดทุกชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นชุดจักร ชุดแป้นทับจักร สปริง grip lock ต่างๆนะครับ สปริงจับเวลาทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ เราจะรื้อออกมาทำความสะอาดทุกชิ้นส่วน รวมถึงการตรวจเช็คสภาพชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ว่ายังสามารถใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ถ้าหากชิ้นส่วนไหนที่สึกหรอหนักจนเกินไปนะครับ เราจะแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนอะไหล่จะดีกว่านะครับ เพื่อยืดอายุขัยในการใช้งานให้กับนาฬิกาของท่านนะครับ การบำรุงรักษานาฬิกานะครับที่ถูกวิธีคือควรจะล้างเครื่องทุก สามถึงห้า ปีครั้งนะครับ เพื่อให้นาฬิกานั้นใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ และสำหรับนาฬิกา OMEGA Speedmaster Day‑Date เรือนนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรก็สามารถเซอร์วิสได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ MODIFY WATCH Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch ดอท คอม นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระโจมคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับ MODIFY Watch จะอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับมีที่จอดรถเพียงพอสำหรับลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ปัจจุบันนั้นมีบาร์เทนเดอร์นะครับที่พร้อมจะให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าที่มาเซอร์วิสรวมถึงติดฟิล์มนะครับหรือถ้าอยากจะมานั่งเล่นก็ทำได้นะครับที่ Overrisk Bar and Restaurant นะครับมีร้านอาหารด้วยนะฮะที่บาร์เทนเดอร์นะครับอยู่ด้านหลังของ MODIFY Watch และ Overrisk นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆรวมถึงเกร็ดความรู้รวมถึงสาระดีๆที่มอบให้นะครับเกี่ยวกับนาฬิกาที่นำมาเซอร์วิสนะครับให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา OMEGA Speedmaster